เตรียมส่งถึงหน้าบ้านนะครับคันนี้ไปหลังสวนชุมพร หมายเลขตัวถังนะครับ ตรง แบบนึงนะฮะ ดูเสร็จแล้วนะครับรอดูนะฮะ เอ็ม สาม เอส เอช เอช ศูนย์ แปด เจ็ด ตองหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เก้าเจ็ด โอเคนะครับ สำเนาบัตรเจ้าของรถ อยู่นี่นะฮะ ของทะเบียนบ้านนะครับ ป้ายทะเบียนอยู่นี่นะครับป้ายเบาะนะฮะ โอเค สีลูกค้าเปลี่ยนเป็นเทาลัมโบ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถขนส่งมาแล้วนะฮะ เทาลัมโบครับ มานะฮะเดี๋ยวซีลรถก่อนขึ้นรถขนส่งนะครับ รอรอเลย อันนี้เป็นล้อ ทู เค นะครับน้ำเงินแก้ว เครื่องเดิมฮะตาทีเดียวติด เครื่องเดิมนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม รอชมคลิปต่อไปครับ พอดีตัวซีลรถหมดนะครับเดี๋ยวขนส่งเขา ซีลแล้วส่งคลิปมาให้ใหม่ หมดพอดี
ถ่ายรูปผมเรื่องอะไรเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับผม